สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift to Kids ก็จะมารีวิวเจ้ารถเหล็กจากค่าย Hot Wheels กันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของ Volvo แปดห้าศูนย์ Estate คันนี้กันนะครับ นี่ คันนี้จะเป็นแบบตัวแข่งของของ Volvo นะครับ คันนี้จะอยู่ในแพ็คของ Hot Wheels Race Day นะครับ เป็นคันที่สองจากสิบคันนะครับ แพ็คภายนอกนะครับ ก็จะมี รูปรถด้านบนเหมือนเดิม มีรถอยู่ข้างใน ข้างหลังนะครับ ก็จะบอกว่าเป็น Volvo แปดห้าศูนย์ Estate นะครับ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทวังเด็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างครับ ว่าจะมีดีเทลเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะครับ รถด้านในนะครับ คันนี้น้ำหนักถือว่าเบานะครับ ไม่ไม่หนักมากนะครับ คันนี้จะเป็นคันที่ สร้างความฮือฮาให้กับ Volvo ในยุคนั้นนะครับ เป็นคันที่ Volvo นำไปแข่งในรายการ British Touring Car Championship นะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ นี่เป็นแบบขวัญใจของ คนยุค เก้าสิบ อีกคันหนึ่งเลยนะครับ มาดูด้านด้านล่างกันก่อน ด้านล่างจะเป็นพลาสติกสีขาวเรียบๆเลยนะครับก็เขียนว่า Volvo แปดห้าศูนย์ Estate นะครับ มีโลโก้ Hot Wheels เป็น Made in Malaysia นะครับ ตัวนี้จะมีหมุดหมุดด้านหน้าอันเดียวนะครับ ด้านหลังจะเป็นเหมือนใช้ สลักเสียบมาที่ด้านท้ายรถอย่างนี้นะฮะ มาดูภายนอกกันบ้างนะครับ ภายนอกจะเป็น สีขาวนะครับ คาดด้วยลาย น้ำเงิน ตัดฟ้านะครับ ลายของคันนี้จะคล้ายๆกับตัวที่ใช้แข่งนะครับ แต่ว่าไม่เหมือนแบบนี้เปียบนะครับ คันนี้จะเป็น Volvo ตัวแวนนะครับ ที่ฝากระโปรงก็จะมี เลข แปดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มีเบอร์เบอร์แข่งเบอร์ สิบสี่ แล้วก็มีโลโก้ของ Hot Wheels นะครับ มาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นกระจังสีฟ้า เป็นชิ้นเดียวกับตัวกันชนที่ติดขึ้นมาเป็นพลาสติกสีฟ้านะครับ มีโลโก้ของ Volvo นะครับ ไฟด้านหน้าไม่มีแต้มสีมาให้นะครับ เป็นแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ของ Volvo มีเบอร์ สิบสี่ นะครับ แล้วก็เป็นลายยาวมาตั้งแต่หน้านะครับ ด้านหลังจะเป็นลายคล้ายๆตารางหมากรุกนะครับ แบบสไตล์รถแข่ง ด้านท้ายก็เรียบๆ ไฟไม่ได้แต้มอะไรมาให้ ตรง ตรงไฟส่องทะเบียนนี่เหมือนยื่นออกมาจะเป็นตัวที่ล็อกกับพื้นด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะมีกระจกมองข้างมาให้นะครับ นี่กระจกมองข้าง นี่ด้านบนจะมี อ่าลายลายหมากรุกที่หลังคานะครับ แล้วก็จะมีซันรูฟด้วยครับตัวนี้ นี่ดูแบบโปร่งๆเลยนะฮะ ภายในจะเป็นสีฟ้านะครับ เป็นพวงมาลัยขับ เป็นพวงมาลัยขับขวาเหมือนบ้านเรานะครับ อ่าแล้วก็จะเห็น detail ด้านใน มีเบาะ มีพวงมาลัย มีเกียร์นะครับ อ่า มีเบาะคนนั่งหลังนะครับ นี่ถ้าสังเกตดีๆนี่ด้านท้ายจะมีเหมือนยางอะไหล่มาด้วยนะครับ นี่อยู่ข้างท้าย อ่า เรามาดูที่ล้อกันบ้างนะครับ ล้อตัวนี้สวยนะครับ ทำสีมาได้สวยเลยเป็นสีเทา อ่า เป็นล้อพลาสติกนะครับ เป็นลายแม็กสิบก้านนะครับ คันนี้จะเหมือนล้อเหมือนตัวที่รถแข่งเลยนะครับ อ่า แต่ว่าก็ไม่มีการยุบตัวของล้อนะครับ คันนี้ เบาๆลื่นๆนะครับ นี่ถือว่าแบบเท่นะครับคันนี้ดูแบบเลสซิ่งมาก อ่า นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Gift to Kids นะครับ หรือว่า ไอ จี Gift to Kids นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ไปที่ ไลน์ at gift to kids นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเรามีรถคันไหนมารีวิว หรือว่าของเล่นอะไรมารีวิวจะได้ไม่พลาดกันนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ